ฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> ไปแล้วสวัสดีค่ะป้าป่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามานะคะ เราก็
Lydia.
ตักบาตรนะคะ อากาศดีจะตื่นเช้ามาตักบาตรตอนเช้าค่ะ
Kijk eens.
นี่ยายจะพาไปโรงเรียนเร็วๆยายก็จะพาน้องบิเดียไปโรงเรียนค่ะ
Kom.
ไป
Kom, Lydia.
โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กจ้ะแถวบ้านนะคะ
Kom. Kom maar.
นี่ก็9 โมงแล้วค่ะ พาน้องบิเดียไปหาเพื่อนก่อนจ้ะ ที่นี่ไม่มีเพื่อนเล่นค่ะอยู่บ้านเนาะ พาไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนก่อนจ้ะเดี๋ยวให้โรเบิร์ตเขาก็จะขับรถไปค่ะ มาน้องบิเดียมาขึ้นรถเร็วๆลูกเร็วๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศในหมู่บ้านกิฟค่ะ นี่จ้ะก็หมู่บ้านก็มีสองหมู่บ้านรวมกันจ้ะตอนนี้กิฟก็ไม่แน่ใจจ้ะว่ามีทั้งหมดกี่หลังคาเนาะเห็นแม่บอกว่าประมาณ300กว่าหลังคาค่ะ ที่อยู่รวมกันเนี่ยค่ะสองหมู่บ้านเนาะโรเบิร์ต links houden schat <laughs> จะต้องบอกโรเบิร์ตให้ชิดซ้ายค่ะ
Dat doe ik toch?
เพราะว่าเนเธอร์แลนด์เราขับรถชิดขวาเนาะโรเบิร์ตก็ต้องนี่แหละค่ะขับไปก็ต้องนึกไปด้วยจ้ะเพราะว่าอันตรายเนาะบางครั้งเราก็สับสนจ้ะ อู้ดอกเหลืองๆสวยเนาะดอกทองอุไรบ่แม่ เออนี่จะขับรถไปก็ไม่ไกลค่ะเนาะแป๊บเดียว ใกล้จะถึงแล้วบิเดีย นี่จ้ะหลังคาแดงๆแล้วค่ะโรงเรียนจ้ะ จ้ะนี่จะถึงแล้วค่ะเนาะ นี่ศูนย์เด็กเล็กค่ะอันนี้ก็เป็นเทศบาลของเขตนี้ค่ะนี่จะอยู่ใกล้ๆกันค่ะกับศูนย์เด็กเล็ก นี่เราก็ซื้อขนมจากมาแจกเด็กด้วยค่ะ จอดซื้อที่ในหมู่บ้านค่ะเนาะ นี่เลยจ้ะเดี๋ยวกิ๊บก็จะเอาขนมไปให้เด็กๆก่อนค่ะแล้วก็พาน้องมีเดียไปหาเพื่อนค่ะไม่รู้จะเป็นยังไงจ้ะ ไอบิเดียเข้าไปโรงเรียนไปเข้าไปในห้องโอ้ยเข้าไปเลย ไปหาคุณครูลูก ไปนี่มีขนมด้วยมีขนมไปให้เพื่อนๆด้วยนี่
ยายจะพาเข้าไป
ไปนี่แหละจะศูนย์เด็กเล็กเนาะขออนุญาตคุณครูแล้วค่ะ
แม่ไปไหนวะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอานะเอาซื้อขนมมาแจกเล็กหน่อย
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับโอ้เก่งค่ะไปเข้าแถวไปเรียนไม่เข้าแถวขนมไปเข้าแถวขนมเลยค่ะสวัสดีค่ะนะคะค่ะ ค่ะค่ะแถวให้ค่ะ ลูก
อ๋ออย่าไปแย่งไปแย่งไปแย่งเราทำไม
ไปหนูไปเอาขนมไปขนมเลยไปขนมกับเพื่อนเลยไป ไปขนมเลยไปขนมเลยค่ะ
หนูไปเล่นไหน ปิดประตูแล้วนะคะไม่ให้ออกไปนะคะอยู่ในห้องเรียนนะคะไม่ให้ออกจ้ะเดี๋ยวบิเดียจะออกไปข้างนอกจ้ะ ยายลูก พาน้องบิเดียไอ้นี่ก่อนค่ะไปหาตากับยายก่อนค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ เด็กๆกินข้าวค่ะกินข้าวเที่ยงแล้วก็นอนค่ะเนาะ ไปลูก นี่อันนี้ก็เป็นเถียงนากิฟค่ะนี่อันนี้ก็เป็นฟาร์มกุ้งอีกที่หนึ่งจากของเราค่ะ นี่ค่ะพ่อกิฟก็ดูแลจ้ะ ตรงนี้ ค่ะก็มีอยู่ไม่กี่บ่อจะมีแค่3บ่อเองเนาะนี่ค่ะ นี่แม่ก็มาปลูกต้นมะพร้าวเอาไว้ค่ะ มะพร้าวพันเตี้ยจ้ะนี่ นี่ค่ะ บรรยากาศจ้ะตอนนี้5 โมงเช้าค่ะ โอ้ไม่ใช่จ้ะจะเที่ยงแล้วแดดไอ้นี่ค่ะแดดแรงมากเลยวันนี้ตอนนี้ นี่แหละค่ะบรรยากาศเนาะ นู่นพ่อกับแม่นั่งอยู่เถียงนาน้อยจ้ะ โอ้ยไปไปบิเดียไปหาตากับยายลูก ไปเร็วๆร้อนไหม hot เออนี่ฟาร์มกุ้งน้องบิเดียนี่เห็นไหม ฟาร์มกุ้งนี่ไป
Zullen we hier langs?
เล่นน้ำบ่ไปเล่นน้ำสากุ้งบ่ Wil บิเดีย
Kom maar.
zwemmen
Kom maar met papa.
<laughs> ไปไหม
Kom maar kijken.
ไป
Kom maar.
ไปหาป๊าป๊า
Kom maar.
นี่
Lydia.
ไปปักสือมาหัว
Kom maar.
<laughs> จ้ะแล้วก็มีนี่เนาะก็มีเถียงนาจ้ะมีห้องน้ำทำเอาไว้ใช้จ้ะแล้วก็นี่จะดอกทองอุไรค่ะที่นี่ก็มีค่ะสวยมากเลยเนาะสีเหลืองกำลังออกดอกสวยมากเลยค่ะ นี่ mooie bloemen บิเดีย นี่จ้ะ
Zo mooi.
เออ
Kijk, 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 kijk.
นี่แหละจ้ะเนาะ
Oh, mooi.
โอ้ยแม่หลับแล้วหลับยัง นอนหลับแล้ววะยาย <laughs> อู้เย็นดีขนาดเลยเย็นดีมากเลยจ้ะตรงนี้ โอ้ยกิฟก็ไม่ได้มา3 ปีแล้วค่ะเนาะ นี่แหละค่ะเนาะต้นกล้วยแม่ก็ปลูกเอาไว้จ้ะแม่เป็นคนชอบปลูกค่ะ หลับแล้ว <laughs> นู่นค่ะก็ต้นมะพร้าวเนาะยาวไปเลยค่ะตรงโน้น มีอยู่แค่3 บ่อจ้ะตรงนี้เนาะ พ่อก็ดูแลค่ะพ่อก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนี่เลยจ้ะเถียงนา บ้านพ่อจ้ะตรงนี้ <laughs> เดี๋ยว โอ้ยหมามาเต็มเลยจ้ะนน5 ตัวละบิเดียเห็นหมาไหมนน
Mama.
ฮะ ฮัลโหลบิเดีย ฮัลโหล เย็นดีไหมบิเดีย Lekker hoor hier. Kijk naar de hond, heel veel daar.
Kom, kom, kom.
หมาเต็มเลยบิเดียนน
Kijk eens.
โอ้ยบรรยากาศดีมากจะอยู่เถียงนานี่ลมเย็นดีมากเลยค่ะนี่จ้ะ ก็ตรงนู้นก็เป็นฟาร์มกุ้งกันเนาะโซนนี้ก็ เลี้ยงกุ้ง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะฝั่งนี้เนาะ ก็จะมีนี่แหละจ้ะแค่นี้จ้ะ นี่จ้ะพ่อกิฟล็อกห้องเอาไว้แล้วค่ะไม่ให้ดู <laughs> รก <laughs> ข้างในนั่นแหละจ้ะพ่อก็เอาทีวีมาดู ที่นานี่แหละจ้ะ
Boven kijken. Wil je boven kijken?
โอ้บิเดียอยากมาอยู่ดูข้างบนเหรอคะ
Helpen?
ก็มา
Kom maar.
ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาบันไดนี่
Niet vasthouden. Kom maar.
นี่ขึ้นมา
Oh.
โอ้
<laughs>
ขึ้นมาได้ไหม
Zo.
Goed zo. มาดูที่ตาสิ ตาอยู่ยังไงนี่อยู่กินยังไงนี่ตา เข้าห้องน้ำไหมบิเดีย นี่นะคะก็ใกล้ศูนย์เด็กเล็กเนาะสบายมากเลยจ้ะแม่กิฟนี่อยากให้บิเดียมาอยู่ประเทศไทยมากเลยค่ะ แม่จะได้พาน้องบิเดียไปโรงเรียนค่ะ
มันอยากขาดอยู่ด้วยนะ
คุโจ
Goed zo, goed zo.
เอาเล่นกับตาก่อนลูกเล่นกับตาก่อนเดี๋ยวน้องบิเดียก็กลับประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วตาก็ไม่มีเพื่อนละ ตาก็อยู่แต่กับยาย <laughs> เออเล่นกับตาไปลูกเฮ้ คุโจบิเดีย เอา เพิ่นอยากลงมาพอไปเพิ่นจะไปหาป๊าป๊าอะ
ไปเพิ่นสิไปหายาเพิ่นก็หาไม่ใหญ่เพิ่น
บัวเลี้ยวขึ้นบันได <laughs> โอ้ยไปอีกแล้ว
Oh, weer de trap lopen.
ขึ้นไปบันไดอีกแล้ว เราจะบรรยากาศดีดีค่ะ ต้นไม้สีเขียวเนาะ <laughs> โอ้ยขึ้นไปอีกแล้ว เนี่ย สนุกไหมบิเดีย โอ้ยเดี๋ยวจะพาน้องบิเดียไปกินข้าวเที่ยงก่อนค่ะ ฮะ มันจะบ่ายแล้วบิเดีย หิวข้าวปะ นี่ค่ะก็จะบ่ายโมงแล้วจ้ะเดี๋ยวกิฟก็จะพาน้องบิเดียไปกินข้าวเที่ยงก่อนค่ะเดี๋ยวก็ค่อยจะออกมาตอน5 โมงเย็นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโรเบิร์ตวันนี้เขาจะให้อาหารกุ้งเองค่ะ5-6 โมงเย็นเลยจ้ะเนาะ เอาบิเดียจะหลับแล้วเหรอวิเดียสลาเป็นบิเดีย เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่นะ บิเดีย <laughs> เดี๋ยวให้พาบิเดียไปนอนด้วยเลยจ้ะเนาะ
Kom.
ป้าไปกินข้าวป้า
Kom, Bidia. Kom, kom, kom.
ป้าป้าป้าค่ะ
Ja.
นี่ค่ะอาหารเที่ยงจ้ะแม่แกงไก่ค่ะไก่บ้านจะใส่ฟักค่ะนี่อร่อยมากเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะของโรเบิร์ต What is it?
Brood. Sandwich.
โรเบิร์ตกินแซนด์วิชค่ะ
Met egg,
แล้วก็ไอแยมจ้ะ
cheese en jam.
ชีสค่ะเอามาจากเนเธอร์แลนด์ค่ะไอชีสค่ะเนาะนี่เลยจ้ะบิเดียหลับแล้วค่ะ หลับไปแล้วค่ะพอขึ้นรถมาหลับเลยจ้ะเนาะ ซิมกันนะ แซ่บจ้ะแซ่บ กินแล้วกินเสร็จแล้วไปอาบน้ำนอนก่อนจ้ะตอนเย็นค่อยพาโรเบิร์ตไป ให้อาหารกุ้งจ้ะ <laughs> คณะเรียนพัวเหรอนะคณะ
Goed.
เดี๋ยวน้องวิเดียตื่นกับโรเบิร์ตก็ไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> กินเขาจับ จับบ่พอ
Soepje.
คูโซ บิเดียเพิ่งตื่นจ้ะ <laughs> เกือบ4 โมงเย็นเลยนะบิเดีย5 โมงป๊าป๊าต้องไปเอาอาหารให้กุ้งนะ ไปน้ำบ่ <laughs> ไปหรือเปล่าคะ นี่แหละค่ะเนาะช่วงบ่ายนะคะ ก็ กิฟก็จะป้อนนี่แหละค่ะเนาะ ผลไม้จ้ะแต่ว่าวันนี้น้องบิเดียก็ยังไม่กินข้าวเที่ยงค่ะ ปกติเที่ยง บ่ายก็จะป้อนผลไม้แล้วก็นมจ้ะ วันนี้เขา ง่วงนอนค่ะ ตอนมาจาก โรงเรียนนะคะ ก็เลยเขาก็หลับเลยค่ะเนาะ เพิ่งตื่นมาก็เลยป้อนข้าวนี่แหละอ้ำก่อนเร็วๆอ้ำก่อนโอ้ยโอ้เต็มปากอยู่ยาย ไหนอ้าปากก่อน อร่อยอ้าปากค่ะ
อ้ำดูอ้ำ
เล่นกับป๊าป๊า โอ้ยกูเชอเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปช่วยป๊าป๊าไอ้นี่นะให้อาหารกุ้งนะบ่อบิเดียน คุโซ โอ้ยตายายก็ไม่ไปไหนหรอกค่ะนี่ นั่งเล่นกับหลานจ้ะ อ่ะกินเยอะๆลูก คุโซ ป้อนยายไหมคะ ให้ยายกินด้วยไหมคะ ให้โอมากินด้วยไหมเอาป้อนนี่อย่างนั้น <laughs> เอาอะไรให้ยายลูก ไม่เห็นจะมีอะไรเลย <laughs> เอาองุ่นให้ยายชิ้นหนึ่ง เอาองุ่นให้ยายด้วยนะคะ อ้ำก่อน โอ้ย <laughs> ไม่ให้ยายเลย อุ้ยให้ป๊าป๊าเอาป๊าป๊าอ้ำโอ้ยให้พ่อ โอ้ยไม่สงสารยายเลยบิเดีย อันนี้ยายทำให้น้องบิเดียนะนี่
Dankjewel.
อ้ำโอ้ย <laughs> ยายไม่ได้กินเลย นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่เถียงนาแล้วจ้ะ5 โมงเย็นแล้วค่ะ โรเบิร์ตก็จะนี่จะให้อาหารกุ้งเนาะนี่ค่ะ พ่อก็เตรียมแล้วจ้ะอาหารกุ้งนะคะ เราก็จะให้อาหารกุ้งทุกวันนะคะ เช้าเย็นจ้ะ นี่ ตอนเช้าก็6 โมงเช้าค่ะ ตอนเย็นก็5 โมง6 โมงเย็นเนาะ
Mooi. Right de start.
อย่าไป <laughs> ไปเลย นี่จ้ะพ่อก็
Hoi.
ยะ
Ja.
ไปเลย <laughs> พ่อก็บอกโรเบิร์ตแล้วจ้ะว่าต้องให้เท่าไหร่เนาะ
Fietsen.
เอาไป เริ่มจากตรงนี้ Goed zo. จ้ะคาดะ เอฟเอ ยะ นี่เนาะค่ะ บรรยากาศเนาะจ้ะนี่ ตอนนี้เด็กๆก็พากันมาเตะฟุตบอลค่ะนู่นบิเดียเล่นกับยายแล้วค่ะ บิเดีย มาดูป๊าป๊านี่ป๊าป๊าไปแล้วนู่น
Lydia,
มาช่วยป๊าป๊า นี่จ้ะเนาะบรรยากาศตอนเย็นจะอากาศดีดีค่ะนี่ ตอน5-6 โมงเย็นค่ะ โอ้ยไม่ทัน โอ้ยโอ้ยไม่ได้ใส่รองเท้าลูก แม่ให้ยายอุ้มค่ะ
ยายจะพาไปยายจะพาหนูไป
โอ้ย เดินยาก <laughs> บีเดียก็อยากจะให้เหรอ โอ้ย โอ้ยเด็กๆกลับบ้านหมดแล้วจะ5 โมงเย็น เอา één twee <laughs> Goed zo. โอ้ย Goed gedaan.
Ja, een stukje lopen.
ต้องให้สามบ่อเลยจ้ะนุน มีแค่นี้ จ้ะ
Wil je ook een beetje?
<laughs>
อร่อยมาก
อร่อยมาก เฮ้ย บีเดีย <laughs> มามามา ตามมามามาเร็วๆป๊าป๊าไปละ Goed zo. นี่ไปเลยวิ่งไปตามป๊าป๊าเลย นู่นแหละจ้ะบีเดียไปละ <laughs> วิ่งตามพ่อแล้วบีเดีย
Wil je ook helpen?
บีเดียก็อยากช่วยอย่าบีเดีย wil ook doen. โอ้ Goed zo.
Wil je ook helpen?
บีเดียอยากช่วยป๊าป๊าน้ำลูกน้ำน้ำน้ำจ้ะ โอ้ยเดินไปกับยายหน่อยลูก
En Lydia wil ook helpen.
Nee, kan niet, schat. Is te veel gras. เอา น้ำลายอิลิ เอาไปเลย Goed zo. อันนี้กุ้งก็5 เดือนแล้วจะขายได้แล้วเนาะแต่ว่าเราก็รอออเดอร์ก่อนค่ะ รอให้เขาสั่งก่อนเนาะเราก็ ถึงจะขายได้ <laughs> โอ้ยบีเดียชอบใจ โอ้ย เอ๊ะ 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 โอ้ ไปไหน ไปแล้ว ไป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  อยากช่วยป๊าป๊าละสิ Papa, je gaat hier eerst eerst.
Zullen we eerst hier langs? Even eromheen.
Ja. En ik wacht hier, ja?
Ja, is goed.
Ga maar daar. กิ๊บไม่ไปด้วยจะให้โรเบิร์ตไปเพราะว่าต้องอ้อมไปตรงนี้จะอ้อมไปสุดเลยเนาะแล้วก็ถึงกลับมาตรงนี้จ้ะ โอ้ยอากาศดีเนาะแม่ บรรยากาศดีเนาะ
ดีดีบรรยากาศ
โอ้ยเขาเจะมีเฮียนคนสองสามหลังหุ่นตัวนั้นโอ้ยตรงนั้นก็มีบ้านคนจะนน
ฝุ่นข้างในเป็นทางไหล บ้านคนอยู่ข้างในฝุ่น
นี่ดอกหนึ่ง เป็นสองดอกเลย เป็นสามดอกเลย พี่เดียพี่เดียลุกขึ้น
<laughs> ได้กี่ดอกบิเดีย ให้มาม่าดูหน่อยสวยจังเลยค่ะ โอ้ย ว่าน่ะได้กี่ดอกคะ
สามดอกค่ะ
ได้3 ดอกเลยป้าสวยจังเลย ว่าน่ะ
เอา
คุโจ
มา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 ตรงนี้ลูก
อะ <laughs> ป๊าป๊ามาแล้วบิเดียเห็นป๊าป๊าหรือเปล่านน เห็นป๊าป๊าไหม <laughs> ส่องเบิ่งพอ เห็นป๊าป๊าไหมนู่นป๊าป๊าก็จะมาถึงแล้ว ป๊าป๊าฮู้ <laughs> เห็นหรือเปล่า อะไร ว่าบิเดียชอบอากาศดีเนาะแม่เนาะ อากาศยังมันแรงบ่ฮ้อน โอ้เสียงหมาบิเดียหมามาแม่หมากัดบ่ล่ะ อุ้ยเป็นตะกัดแท้แม่
ไปหาหมู
บ่ บิเดียเห็นหมาหรือเปล่าไปแล้ว bye bye <laughs> บิเดียป๊าป๊ามาแล้วนน โอ้ยป๊าป๊ามาแล้ว
สบายดีลูก
Bijna klaar. Oh nee, ik bedoel deze. Goed zo. เอาเสร็จแล้วตรงนี้บิเดียนนป๊าป๊าไปตรงนู้นไปไหนคะ เอาอีกไหมนี่ ฮะ ขอบคุณค่ะก่อนทำยังไงขอบคุณค่ะทำยังไงคะดูจ้า Goed zo โอ้ยายไปเก็บดอกไม้มาให้หลาน
สวยจังเลย
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
โอ้ยเหี่ยหมดละ โอ้ย
ทำอย่างนั้นสิลูก
บิเดียก็ได้ทำไมทำแบบนั้นล่ะคะ คุณนะ โอ้ยเล่นหมดละ โอ้ย <laughs> อันนี้ต้นมะพร้าวลูกนี่มะพร้าว ไปไหนกลับมาก่อน
หนูจะไปไหนคะ น้ำไหลลูกหลานน้ำไหลไหล
เออ
ยายเอาให้ ให้หนู
เอาทิมหมดเลย โอ้ยมันกะซ้ำว่าเก็บละบิเดียเอ้ย โอ้ยน้องบิเดียนี่จ้ะ ไม่รู้จักของสวยงามเลยนะบิเดีย <laughs> โอ้ยป๊าป๊าเสร็จแล้วนน โอ้ ป๊าป๊าเสร็จแล้วยุปปี้ คุดกระดาน ควันนี่ยังเต็มอยู่แม่พูดนะป้าควันจะนน บ่ โอ้เขาเผาเฟืองจ้ะ โอ้จะปลูกพริกจ้ะแม่บอก Goed zo papa โอ้เสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้วเราก็ จะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ ไป ทำกับข้าวจ้ะเนาะ6 โมงพอดีเลย หึอะไรลูก บิเดียเอาเอาเอา บิเดียร้อนเหรอคะ ร้อนเหรอลูก โอ้ยบิเดียโชว์ บิเดียไปเอาลงอายไหมนั่น โอ้ยอายไหมคะ บิเดียเอ้ย โอ้ยโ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 ยบิเดียร้อนเหรอคะ
Video ook.
เออ เดี๋ยวคราวหน้าบิเดียโตค่อยมาให้อาหารกุ้งช่วยป๊าป๊านะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ให้อาหารเสร็จแล้วจ้ะโรเบิร์ตให้อาหารกุ้งเรียบร้อยค่ะ เราก็จะกลับบ้านค่ะ ไปกินข้าวเย็นที่บ้านเนาะ ค่ะกิฟก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอของเราค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องบิเดียบ๊ายบายค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะ
Bye bye. Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ Goed zo จุ๊บ Goed gedaan.